ค่ะสำหรับในงานแถลงข่าววันที่ 11 เมษายนนี้นะคะ ก็มีน้องแบมแบมนะคะมาร่วมงานกับเราเลยนะคะ แล้วก็ยังมีศิลปินไทยนะคะพี่เอบอดแคสนะคะ น้องยังโอมนะคะ แล้วก็มีศิลปินดีเจเกาหลีนะคะ Friday and Ula ร่วมบินมางานแถลงข่าวที่ไทยนี้เลยนะคะ แล้วก็ภายในงานค่ะ ทุกท่านที่เข้ามาร่วมชมงานเนี่ย ก็จะได้มาทดลอง Experience นะคะ ใส่แว่น VR ดู Metaverse Concert นะคะ แล้วรวมไปถึงคนที่มาซื้อบัตรคอนเสิร์ตหน้างานเนี่ยก็จะมีโปสเตอร์ให้ไปด้วยนะคะ แต่มีจำนวนจำกัดนะคะ สำหรับความพิเศษของงาน HYPE TYPE Metaverse Concert ครั้งนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็น Metaverse Concert ที่แรกของโลกที่ได้ใช้เทคนิคพิเศษนะคะในการถ่ายทำนะคะ คุณจะได้สัมผัสประสบการณ์นะคะ ที่เรียกได้ว่า on ground เนี่ยไม่สามารถพบได้ ได้เห็นศิลปินนะคะอยู่ในฉากที่เป็นแฟนตาซีในโลกของ Metaverse นะคะ ก็จะได้เห็นเขาเนี่ยค่ะแสดงนะคะ แล้วก็มีแอนิเมชันแบบอลังการเลย รวมไปถึงตัวศิลปินเองเนี่ยจะเป็นภาพคนจริงๆ ไม่ได้เป็นภาพตัวการ์ตูนเหมือน Metaverse Concert อื่นๆ อีกด้วยนะคะ แล้วก็ที่พิเศษไปกว่านั้นคือ ถึงแม้ว่าคุณไม่สามารถที่จะมีแว่น VR เล่นนะคะ ก็สามารถใช้มือถือหรือหน้าจอเดสก์ท็อปเนี่ยดูในมุมมองที่เป็นภาพ 360 องศาได้เช่นกันค่ะ คอนเสิร์ตนี้จะเป็นไลฟ์นะคะ ใครพลาดแล้วพลาดเลยไม่มีย้อนหลังให้ดูนะคะ โปรเจกต์นี้ค่ะอิฟเตรียมงานมาตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ แล้วก็ใช้งบประมาณเยอะมากหลักร้อยล้านเลยที่จะนำเทคโนโลยีตัวนี้เข้ามาผสมนะคะ ซึ่งทีมงานของเราเนี่ยมีทั้งทีมคนไทยแล้วก็ทีมต่างประเทศ เรา associate หลาย ๆ ทีมนะคะ จากทั่วโลกเลยที่จะคิดค้นนวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมานะคะ เอาหลาย ๆ เทคโนโลยีนะคะ เข้ามาผสมรวมกันนะคะทำให้ตัวคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะ ดูได้ทั้งแบบที่เป็น VR แล้วก็ดูได้ทั้งในโหมดปกติจากมือถือค่ะ ภายในงานนี้นะคะยังมีดีเจระดับโลกนะคะ ซึ่ง stage แรกที่เราจะเปิดเนี่ยก็คือเป็น stage EDM นะคะ เราได้ Dimitri Vegas and Like Mike ซึ่งเขาเนี่ยเป็นดีเจระดับแบบ top 5 ของโลกเลยนะคะ มีผลงานชื่อดังมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็เป็นตัวท็อปของงาน Tomorrowland เลยนะคะ แล้วก็ยังมีดีเจอื่น ๆ อีกมากมายนะคะ ที่เป็นดีเจชื่อดังติดอยู่ใน 100 top ของดีเจนะคะ เข้ามาร่วมแสดงคอนเสิร์ตนี้ด้วยกันนะคะ เชื่อว่าพอใส่แว่น VR ดูเป็น Metaverse แล้วเนี่ยประกอบกับ beat ดนตรีมันๆของ EDM เนี่ยมันจะช่วยให้แบบคนดูเนี่ยหลุดเข้าไปอยู่ในอีกโลกได้เลยนะคะ แบบเรียกได้ว่าไป hype กับแสงสีใน Metaverse นี้เลยค่ะ ก็ตอนนี้ค่ะเปิดจำหน่ายบัตร Early Bird แล้วนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.hypethai-concert.com นะคะ หรือลอง search Google เป็นชื่องาน HYPE Thai Metaverse Concert ก็ได้นะคะ ลองไปดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ แล้วก็สามารถซื้อบัตรได้นะคะ คอนเสิร์ตในครั้งนี้ค่ะ เราจำหน่ายบัตรทั่วโลกเลยค่ะสำหรับคนที่มาดูคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะ เรียกได้ว่า สักครั้งในชีวิตค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะได้ทดสอบทดลองนะคะ กับประสบการณ์ Metaverse Concert นะคะ คุณจะได้เห็นศิลปินนะคะ ตัวใหญ่ ๆ เลยค่ะ เหมือนยืนอยู่ในบ้านของคุณเลยนะคะ ได้สัมผัสเขาแบบใกล้ ๆนะคะ ในโลกของ Metaverse นะคะ ซึ่งในชีวิตจริงเราก็ได้ไม่ได้อยู่เกาะขอบเวทีได้ขนาดนี้นะคะ รวมไปถึงเห็นการแสดง performance นะคะ ที่อยู่ร่วมกับ CG สุดแสนอลังการใน Metaverse ครั้งนี้นะคะ แล้วก็ที่พิเศษไปกว่านั้นค่ะ ทุกๆการซื้อบัตร1 ticket นะคะ คุณจะได้สิทธิ์ลุ้นเป็น Lucky Fan ของศิลปินนะคะ Lucky Fan มีอะไรบ้างนะคะ มีโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นนะคะ ซึ่งมีแค่ 10 ชิ้นในโลกนี้เท่านั้นนะคะ รวมไปถึงหน้าของคุณนะคะ ผู้โชคดีเนี่ยจะได้ขึ้นไปไฮอยู่ข้างๆเวทีกับศิลปินเลยค่ะ